วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายอำนาจชูวงศ์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา นายทัศนัยรอดฤดี หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาการใช้น้ำ และนางสาวทิพย์ปันธาคนโทฉิมพี หัวหน้าฝ่ายประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ในรูปแบบการประชุมทางไกล ผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีดรทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ในการนี้ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ได้รายงานสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา สถานการณ์ในภาพรวมอยู่ในภาวะปกติ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายไพศาลพงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรม เค เอ็ม Day กรมชลประทาน ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายเดชเล็กวิชัย รองอธิบดีฝ่ายบริหาร เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องประชุมชูชาติกัมพู สถาบันพัฒนาการชลประทาน กรมชลประทานปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ในการนี้ สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศผลงาน แฮกกาทอน สองพันยี่สิบสาม แนวทางการปฏิบัติงาน ภายใต้โจทย์ การประยุกต์ใช้แนวคิดโมเดลเศรษฐกิจใหม่ กับภารกิจกรมชลประทาน Port Flow Drainage System และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม ผลงานนวัตกรรมดีเด่นกรมชลประทาน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เครื่องมือกำจัดวัชพืชใต้น้ำในคลองชลประทาน รุ่นที่สอง นวัตกรรมผลิตภัณฑ์ โดยนายจิรวัฒน์ภูมิธานุธาดา หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สาม โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากำแพงแสน ซึ่งนวัตกรรมดังกล่าว สามารถช่วยในการกำจัดวัชพืชใต้น้ำ ที่มีรากติดยึดจำพวก ดีปรีน้ำ สาหร่าย สัตวาใบพาย และอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังช่วยลดแรงงาน การใช้เวลาและงบประมาณในการกำจัดวัชพืชได้ดีอีกด้วย วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเครือข่ายลุ่มน้ำแม่กลอง ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคเจ็ด เขื่อนศรีนครินทร์ เขื่อนวชิราลงกรณ์ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการการบริหารจัดการน้ำในฤดูฝนและฤดูแล้งปีพศ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก รวมถึงการบริหารจัดการน้ำ กรณีเหตุการณ์เร่งด่วน ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที นางพรรณภาเรือนแปง ผู้อำนวยการส่วนบริหารทั่วไป เป็นประธานในการประชุม แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับงานด้านการบริหาร โดยมีหัวหน้าฝ่าย ในส่วนบริหารทั่วไป หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป โครงการในสังกัดสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการนี้ประธานในที่ประชุมได้ให้แนวคิดในการปฏิบัติงาน ด้วยการน้อมนำพระราชดำรัสมาปรับใช้ในการทำงาน รวมถึงได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปัญหาอุปสรรค แนวทางการแก้ไขงานด้านต่างๆ ทั้งในส่วนของงานพัสดุ งานการเงินและบัญชี งานธุรการ งานประชาสัมพันธ์และสารสนเทศ และงานบริหารบุคคลและสวัสดิการ นอกจากนี้ได้เน้นย้ำให้ผู้เข้าร่วมประชุมนำข้อคิดในการทำงานจากการถ่ายทอดองค์ความรู้ผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปปรับใช้ในการทำงาน เพื่อให้งานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบ นาฬิกา นายอำนาจชูวงศ์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เป็นประธานในการประชุม คณะกรรมการจัดระเบียบบ้านพักของทางราชการ ครั้งที่ หนึ่ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในที่ประชุมได้มีการจัดสรรบ้านพักราชการ ติดตามความก้าวหน้า การสำรวจบ้านพักราชการ เพื่อให้การจัดระเบียบบ้านพักของทางราชการ สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เป็นไปในแนวทางเดียวกัน ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี